สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับที่รับชมอยู่นะครับก็วันนี้จ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับก็จะมานำเสนอสาระ วิธีการเรียนรู้ในการ ผสมส่วน อาหาร ที่ จะให้พืชผักสวนครัวนะครับก็ด้วยวิธีการไม่ยุ่งยากนะครับด้วยการใช้ ของที่อยู่ในครัวนะครับมา ใช้เป็นส่วนผสมที่จะช่วยบำรุงผักสวนครัวนะครับที่เราปลูกไว้กินเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มี จำนวนมากนะครับ ก็อันดับแรกเลยที่จะ ให้เพื่อนๆใช้นะครับก็นี่เจ้าผงชูรส นะครับส่วนเจ้าผงชูรสนี้นะครับก็มี โมโนโซเดียมนะครับเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ สำหรับโมโนโซเดียมนี้นะครับ เมื่อ ละลายน้ำ จะไป ละลายน้ำแล้วจะไปอยู่ในรูปของกรดอะมิโนนะครับจะช่วยในการ เร่งดอกเร่งผลให้มีรสชาติที่ดีนะครับจะไปกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ย เจริญ เติบโตได้ดียิ่งขึ้น นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังที่จะ ช่วยให้ในการ เร่งราก นะครับเร่งราก ให้มีจำนวนที่มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อ ต้นไม้ดูดซึมเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้สารอาหารคือคาเฟอีนนะครับส่วนคาเฟอีนนี้จะช่วยกระตุ้นถ้าเรากินเข้าไปก็จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยกระปรี้กระเปร่า นะครับ สดชื่นยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของไทอามีนนะครับไทอามีนก็คือวิตามินนั่นเอง นะครับก็วิตามินก็จะช่วยบำรุง นะครับให้ รากมีจำนวนที่เยอะขึ้นเมื่อมีรากที่เยอะขึ้นการหาอาหารก็จะ ง่ายยิ่งขึ้นเมื่อรากหาอาหารง่ายยิ่งขึ้นก็จะดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะครับเลี้ยงใบให้เขียวให้ใบหนา แล้วก็ทำให้ผลผลิตนั้น ออกจำนวนเยอะขึ้น นะครับ ก็ สำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ส่วน อีกอันหนึ่งก็คือนี่เลยครับ เป็น ฮอร์โมนที่จะทำไว้นะครับอันนี้ก็ครบ7วันแล้วสำหรับ ฮอร์โมน นี้นะครับเป็นฮอร์โมนที่ผสมแบบง่ายๆด้วย น้ำข้าวบูดนะครับก็เพื่อนๆอยากจะรับชมในการทำ ฮอร์โมนน้ำ ซาวข้าวบูด นะครับไม่ใช่น้ำซาวข้าวเป็นจากน้ำข้าวบูดนะครับเพื่อนๆก็ไปรับชม ได้นะครับ จะมีวิธี ที่บอกไว้ นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวจุลินทรีย์นี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ใช้ให้หมดภายใน1เดือนแต่ไม่เกิน2เดือนนะครับเขามีอายุที่จำกัด นะครับ ก็สำหรับ เจ้าตัวจุลินทรีย์นี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่จะ นำไปให้พืชหรือผักสวนครัวเขาก็จะได้รับสารอาหารสิ่งนี้นะครับ การผสมนะครับส่วนผสมเราจะใช้ในการฉีดพ่นทางใบ การฉีดพ่นให้ฉีดพ่นในเวลาเช้าจะดีที่สุด นะครับ สำหรับ น้ำข้าวบูด ฮอร์โมนนี้ นะครับก็จะใช้ ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็ผงชูรสที่จะผสมลงไปในขวดนี้นะครับก็นี่ก็มีประมาณ ครึ่งลิตรนะครับสำหรับขวดนี้ประมาณครึ่งลิตรนะครับเราจะใช้ส่วนผสมของเครื่องดื่มชูกำลังก็ที่จะใส่ลงไปในนี้ก็ประมาณครึ่งขวด นะครับ แล้วก็ ใช้ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะครับที่จะผสมลงไปใน น้ำข้าวบูดในจุลินทรีย์ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับที่จะพ่นไปแล้ว ประมาณ10วันก่อนหน้านี้นะครับว่าเขา ได้ผลอย่างไรบ้างนะครับที่นำเจ้า3สิ่งนี้มารวมกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆ ต้นพริกเลยนะครับที่จะนำมาฉีดพ่นไว้ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆนะครับนี่ บำรุงเขาทุก 3-5 วันโดยการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นสารอาหารจุลินทรีย์ที่ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนี่นะครับเพื่อนโอ้โหดอกกำลัง เยอะเลยครับนี่ นะครับแล้วก็เขาก็เริ่มเป็นเม็ดครับดกมากเลยนะครับ เพราะเวลาเราฉีดพ่นเขาไปแล้วนะครับก็ทำให้ข้วนเขาเหนียวด้วยนะครับนี่กระจาก็ นี่ก็ เมื่อวานก็ฉีดนะครับวันนี้ก็เอามาฉีด ให้เพื่อนๆได้ชมว่าได้ผลนะครับ นี่ดอกเขาเป็นเมล็ด เยอะมาก แต่ยังไม่แก่ครับถ้าเม็ดแก่ก็จะแดงนะครับ เป็นต้นที่ จะปลูกไว้สำหรับพริกขี้หนูสวนนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้ข้างๆนี้เป็น แตงกวานะครับ ต้นแตงกวาเลยครับที่จ่าปลูกไว้นะครับจ่าก็บำรุงเขาด้วยเหมือนกันครับ นี่ พ่นฉีดพ่นเข้าไปด้วยอยู่ใกล้นะครับ ก็แตงนี้ก็ปลูกง่ายครับเพื่อนๆโอ้เก็บกิน ได้หลายลูกแล้วครับนี่ เพื่อนๆนี่รสชาติเขาก็อร่อยด้วยครับ ปลูกไว้กินเอง นะครับอันนี้แค่พุ่มเดียวนะครับ นี่ก็ต้นพริกเหมือนกันครับจ่าก็ กำลังออกครับต้นนี้ เพิ่งบำรุงไปได้ประมาณ10 วันฮะเนี่ย กำลังออกเมล็ดเลยครับ กำลังเยอะเลย นะครับ ก็พ่นบำรุงเขาไว้ครับ จะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็พ่นฉีดพ่นเขาทางใบ เป็นประจำ นะครับ ก็ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ สูตรที่เรา สามารถทำได้เองในการผสมกับจุลินทรีย์ที่มีชีวิต นะครับก็สามารถนำไปฉีดพ่นให้ต้นไม้ผักสวนครัวในบ้านนะครับ ได้สารอาหารที่ดี นะครับแล้วก็เป็นการบำรุงที่ประหยัดเงินนะครับด้วยวิธีง่ายๆ ก็สำหรับวันนี้จ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับก็ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม คลิปนี้จนจบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ